พ่อโจหนูไม่ไหวแล้วหนูปวดหัวมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเจอของแท้
อ่ะอาจารย์มาลูกหอบฝันมาลังหันจะคืนเพลง
มา
สวัสดีครับ มาฟังเสียงนักร้องมาใหม่นะครับ มาออดิชั่นใหม่ครับพี่น้องครับ
เด็กตาดำดำเปิดวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก เดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนชีวิตคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ
พอฝันเอาหมอลำจักก่อนนี่ลูก ได้บ่หมอลำ หมอลำลองได้ไหม
เอาแบบเกินๆหน่อยหนึ่งได้บ่คะ
เออเอาลองมึงลูกลอง
มนต์เสียงสองมี สีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงา ฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มใดหนอ
สงสัยน้องจะยังตื่นเต้นอยู่ครับเบิ่งทรงครับ
ส่งเสียงซอ มาเครา เครือ ใครคนหนึ่ง
คนนั้นไปนั่งบ้านรับอย่างเดียว
เฝ้าหลงมนต์ คนสี ซอ
โอ้ใช้ได้ลูกอ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
พ่อได้ฟังเสียงแล้วอ่ะปะ เวทีต่อ
นะ ไม่ได้ถิ่มปัญหาไม่ได้ถิ่มปัญหาไปคอยทั้งนายจะไปเลย
พ่อทีมรออยู่หลังเวทีเยอะ หาบอ จะคุยกับพี่น้องต่อตัว
องค์หญิง ใช่ละ มาแม่ลูกนาทีเฮาหรอวันที่นี่พอถิ่มไปเฮาแล้ว ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะเปิดไฟนะครับเบื้องพี่น้องทั้ง บ้านกลุ่มคำเฮา
เวทีกลางโลอันนี้
ได้ครับได้เปิดไฟแป๊บหนึ่งครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ขอเวลาแป๊บเดียว
เปิดไฟเพื่ออะไรมองไปด้านหลังครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีดีกว่าซิงและแอลโปรตีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมนะครับตอนนี้เราไม่
ขายค่ะ
นะ
เอาเพราะว่าบออะไรก็ว่าขาย
วันนี้เราไม่
ไม่ขายค่ะ
วันนี้เราไม่ขายเราแจก
แจกฟรีค่ะ
ฟรีกับเครื่องดื่มโสมโอทีครับอายุ
10
18 ปี 18 ปีขึ้นไปเดินไปรับได้เลยนะครับที่
พอ 17 ปีเลยวะ
17ที่หลานทางวันที่13 กรกฎาคมสักวันยังกิน 13 กรกฎาคม 2017เอาเดินไปรับได้เลยนะครับกับเครื่องดื่มโสมโมทีด้านหลังนะพี่น้องเด้อต่อแถวไปเลยนะครับด้านหลังแจกฟรี
แจกฟรี
ให้กับพี่กับน้องอ่ะยุติเสียงวันนี้สักวันกองด้วยกันยังใส่งานอยู่เนาะ
จ้า ให้อีหลาทายลูกน้ำพอแม่ FC ค่ะ
จ้า
ก่อน
นะ
พี่น้องกำลังลังเข้ามาครับ วันนี้เป็นงาน เทศกาลหอมแดงนะครับ สวัสดีครับ บรรยากาศหลังฮ้าน มีหลายคนครับมาออดิชั่นกับบอสอยู่หลังเวทีครับ น้องๆที่มาออดิชั่นครับ นี่น้องอีกคนนึงเสียขาวๆครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับทางบอสโจนะครับเปิดรับสมัครศิลปินนะครับนักร้อง แดนเซอร์นะครับทุกแผนกนะครับผมสำหรับ พี่น้องผู้มีใจมักนะครับรับสมัครนะครับเปิดรับสมัคร เพื่อที่จะไม่ขึ้นวงสองนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับจะได้กับพี่น้องผู้ใดนะครับที่มีใจมักในด้านนี้นะครับก็ เรียนเชิญนะครับมาอยู่ นำกันนะครับมาอยู่เป็นครอบครัวด้วยกันนะครับสวัสดีครับ คือสีแดงจึ้งครึ่งเลยว่ะ วันนี้พี่ใหญ่มาไหมมาครับ เราไปหารอกินเขาวอีกเรากินเขาวบ่อิ่มมาคัน กินก๋วยเตี๋ยวบ่อิ่ม
พี่น้องกำลังเดินทางมาจากทั่วสารทิศเพื่อจะเข้ามาชมผลงานการแสดงของทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหมอลำเงินล้านครับ ตอนนี้เวลาครับ 2 ทุ่ม
สวัสดีน้องแอดมินคนสวยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาผู้ใดหลายเครื่องแท้
เอา โดนๆเทื่อเนาะสิได้มีโอกาสได้ถ่ายเนาะอันนี้ไลฟ์สดอันนี้คลิปครับ ฝากซ่องไอ้นะ
ส่องได้ค่ะส่องได้ค่ะ
<laughs> ซ่อง
ส่องได้ค่ะ
ไอ้กำลังสิลงไลฟ์สิลงคลิปแล้วคลิปนี่ลงไอ้เนี่ยฝากซ่องให้น้ำ
ฝากช่องเสียนนท์นะคะแม่นปะค่ะ
เอาเสียแล้วซื้อ
เสียนนท์ซื้อ
<laughs>
นะ
มาออดิชั่นมาด้วยเนี่ย
โอ้ย
จะว่า
ว่าแม่เพิ่นใส่หลอกมารับสิ
เอาก็จะเป็นนางเอกหมด
สิบ่ผ่านหรอกค่ะ
ได้นะ
คันแม่นล่ำเป็นร้องเพลงคือสิดีเนาะครับเนาะ
ลำไหนเนี่ยค่ะ
เอาบ่เอาลองให้ฟังสักหน่อยนะครับ
ละสายลมวอยยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายน้องรออายอยู่ริมเขื่อน ละสายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นอายบ่มา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นไง เบิดอะไรใจท้อท้อย่อมือขึ้น เช็ดน้ำตา หน้าแฟนๆเอ่ยคนฟัง
ปาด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 เทื่อแรกได้ดิเคยได้ยินน้องร้องเพลงนี่
มันธรรมดาได้เสียง
บ่ธรรมดาได้นี่
ผู้ยางกายว่าพ่อได้ให้เลยดิ
ใครว่าอย่างไรคะพ่ออย่าหลอกพ่อ
บ่ธรรมดาครับแอดมินสาวน้อยเป็นฮอดนักร้องเสียงก็ดีครับ คือว่าเป็นหมอลำพร้อมละคือว่าเป็นหมอลำ
บ่น่าสิผ่านค่ะ
บ่น่าสิพลาดบ่น่าสิพลาด
บ่น่าสิผ่าน
บ่น่าสิ <laughs> เฮ้ยบ่ร้องก็บ่รู้เด้นี่บ่ธรรมดาเลยนะเสียงดีนะครับเสียงดีครับ
เดี๋ยวจัดให้จัดให้
<laughs> ครับขอบคุณครับผม วงสองยังรออยู่แมนอยู่
ตลกก็รออยู่ค่ะ
<laughs> เสียงดีอีหลีครับบ่คิดว่าสิได้สิร้องเป็นลำเป็น